องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมั่นคง การศึกษาเป็นเลิศสู่สากล คนในชุมชนมีสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความสุขแบบไทย ไปสู่เศรษฐกิจพอเพียง ประวัติความเป็นมา ตำบลหนองโน ราษฎรส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายไทยยวน ย้ายถิ่นฐานมาจากภาคเหนือ ส่วนหนึ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอเสาไห้ ตำบลหนองยาว และตำบลหนองโนในปัจจุบัน สาเหตุที่เรียกว่าหนองโน เพราะมีบึงน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่แต่ก่อนเรียกว่าหนองโสน ต่อมาเมื่อน้ำลดทำให้เห็นเนินสูงสูง ลักษณะคล้ายเกาะขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางบึง มีน้ำล้อมรอบ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อใหม่ว่า หนองโน ปัจจุบันพื้นที่เกาะกลางนั้นได้ถูกถมเป็นพื้นที่สวนสร้างสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน แต่ยังคงธรรมชาติและมีบึงน้ำล้อมรอบ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบัน นายกิตติศักดิ์ มณีศิริ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์มณีสิริ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ซึ่งตำบลหนองโนเนี่ยเป็นตำบลของคนยวนนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนเนี่ยได้เน้นส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีนะครับของคนไทยยวน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนได้ร่วมกับท่านพระครูมงคลธรรมสุนทร เจ้าคณะตำบลหนองโน พี่น้องชาวชุมชนไทยยวนหนองโน แล้วก็โรงเรียนในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้ร่วมกันจัดงานตักบาตรข้าวหลามจี่เดือนยี่ที่หนองโนขึ้นทุกปีนะครับ คือช่วงประมาณเดือนมกราคม โดยการนำข้าวเหนียวใหม่นะครับไปเผาข้าวหลาม เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนำไปถวายพระในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสอง คือตรงกับวันพระใหญ่ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับครอบครัวเกษตรกรทำนา แล้วก็เป็นเพื่อเป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศพให้ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารให้สมบูรณ์ ก็เพื่อว่าจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ให้ประเพณีตักบาตรข้าวหลาม ให้คงอยู่ให้กับเยาวชนต่อไป ขอบคุณมากครับ
และยังมีอีกงานบุญหนึ่งที่พี่น้องไทยยวนถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยยวน คือ งานบุญสลากพัด ในงานตักบาตรข้าวหลามจี่ พี่น้องไทยยวนหนองโนได้ร่วมกันจัดตกแต่งต้นสลากพัดของแต่ละหมู่บ้าน และแห่มาร่วมงานในงานประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่ เพื่อให้ลูกหลานไทยยวนและประชาชนทั่วไปได้รู้จักประเพณีบุญสลากพัดที่กำลังจะสูญหายไปจากวิถีชีวิตของคนไทยยวน ในงานประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่ เดือนยี่ที่หนองโนทุกครั้ง งานในภาคค่ำจะมีการจัดงานกินข้าวแลงขันโตก งานจะเริ่มเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา กินข้าวแลงเป็นภาษาไทยยวน หมายถึงการรับประทานอาหารมื้อเย็น ซึ่งชาวไทยยวนจะนำอาหารที่ปรุงเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ภาชนะ อาหารที่ชาวไทยยวนรับประทานเป็นอาหารพื้นเมืองที่หาได้ง่าย และมีวิธีการปรุงไม่ยุ่งยาก เช่น แกงฮังเล ผัดหมี่ ลาบหมู น้ำพริกหนุ่ม และอื่นๆ รับประทานกับข้าวเหนียว และในงานจะมีการฟ้อนต้อนรับแขกหลวง และมีการแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยยวน พร้อมด้วยวงสล้อซอซึง ขับกล่อม จากความตั้งใจ ร่วมแรงร่วมใจของทุกๆฝ่าย ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรจากกระทรวงวัฒนธรรม และยังมีรางวัลประกาศนียบัตรอีกมากมาย